สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel ลูกข่อยโรงเรียนมากับแม่ครับหิวข้าวแห้งแมงวันก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่กลับบ้านกลับซองคือเก่าคลิปใดบ่มีกะอันบ่แม่นคลิปข่อยเด้อพี่น้อง ลูกข่อยก็กินอะไรรู้ป่ะพุ่นพี่น้องเอาเบิ่งต้มเส้น ต้มเส้นนี่ก็มีบรอกโคลีมีอันไก่มีลูกชิ้นคามือลูกข่อยนะพี่น้องบ่แม่นว่าได้กินต้มเส้นซื่อๆเด้อพี่น้องมีผักพร้อม ความหิวของลูกข่อยโรงเรียนมา อยากกินข้าวท้องปันแม่สกูนตั้งแต่ขึ้นรถเข็นมาพุ่นพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยเลิกโรงเรียนมาก็หิวแต่ข้าวลูกผู้ใดเป็นคือยังลูกข่อยบ่เอากินกินสมก็อยากพุ่นนะ
Suzy Schaap komt op ziekenbezoek.
ข่อยก็แวะซื้อเส้นอยู่ร้านแขกนั่นล่ะ
Henkie Hond en Kelly Konijn zijn er
กินให้สมก็อยาก ความหิวของเด็กน้อย ไปโรงเรียนมื้อนี้ก็ห่ออิหยังห่อบักม่วงห่อแอปเปิลห่อไอ้สตรอเบอรี่ก็บ่อิ่มคือเก่าไปเรียน4 ชั่วโมงต่อวันพี่น้องบ่แม่นไปเรียนดอกพี่น้องเอ้ยเขาเอาไปเรียนนี่แหละไปหาหมู่หาพวกพุ่นน่ะกินคำบ่ไงลูกข่อยตากับเบิ่งการ์ตูนคือเก่าตามสไตล์เด็กน้อยขอเบิ่งการ์ตูนกินข้าวไปพร้อมค้างแล้วค้างแล้วพี่น้องเบิ่งเส้นอันนี้เส้นนี้แซ่บๆเลยพี่น้องคือยังเส้นอูเด้งนี่เห็นว่าพี่น้องแนวกินลูกข่อยก็มีซ้ำนี่ละของเด็กน้อยตอนไก่ตอนหนึ่งเปื่อยๆต้มเปื่อยๆบรอกโคลีบรอกโคลีลูกข่อยกินไปหมดจะหมดแล้วล่ะเส้นนี่ลูกชิ้นก็ก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆเสียงกินจับจับจับความหิวเอาเห็นไก่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่หิวคักหิวแน่
Je bent helemaal beter.
Niet nog een beetje ziek?
Hoe voel je je?
ไก่ก็ต้มเปื่อยๆน่องไก่พี่น้อง
In bed moet blijven.
เอาความหิวของเด็กน้อยเนาะ
Ik heb juist zin om lekker
เพราะว่าเด็กน้อยคนใหญ่เวลาเฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็แล่นใส่เขาคือกันล่ะพี่น้อง กินแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะปากกว้างๆใส่เราลูกข่อย กินคำใหญ่ๆ <laughs> เอากินกินกินเลยแล้วเขาเบิ่งแต่การ์ตูนหลายๆกินเสร็จแล้วก็สิได้ไปหาพี่แฟนนายอีกโอ้ยข่อย <laughs> ต้องเร่งต้องเร่งลูกคนนี้ให้กินเร็วๆเด้อพี่น้องมีเวลาแค่ซ้ำนี่ล่ะจำกัด เพราะว่าเรื่องเรียนไล่ๆกัน เอารีบๆกินข้าวเห็นเอาเห็นเอาเร็วๆ
Peppa en George
พุ่นน่ะกินคำใหญ่ๆใครอยู่ดอกอันไหนกินเสร็จแล้วก็ล้างปากล้างคอแล้วก็ฟ้าวไป ไปซ่าก็บ่ได้ครูก็บ่รอท่า แต่แม่นข่อยไปฮับอันใดแฟนหน้าซ่าเด้อพี่น้องเอ้ยครูเฮ็ดอีหยังหูบ่พี่น้อง ครูก็เอาลูกข่อยไปอยู่ในห้องขังไว้นั่นล่ะ บ่ได้ขังแบบอันคือยังแบบกรงขังเลยพี่น้องเอาไปขังไว้อันในแบบว่าในซุ่มพ่อแม่ผู้ใดมาซ่าก็พุ่นแล้วเด้อพุ่นแล้ว4 โมงแลงพุ่นแล้วถึงจะได้ไปรับ แต่ว่าไหนข่อยก็เคยซ่าอยู่เที่ยนึงแต่ว่าครูจะย่างพาลูกข่อยไปในอันหม่องที่ว่าในห้องเรียนน่ะ ข่อยเอิ้นตัวข่อยเอิ้นข่อยลูกข่อยแฟนนาแฟนนาลูกข่อยก็เลยแล่นกลับมา
Peppa en George maken graag
ครูเห็นอันในบ่มีพ่อแม่มารับเนาะครูก็เลยเอาให้เขาในห้องอันเรียนคือเก่านะ ข่อยเห็นลูกข่อยเอาเกนางถือกระเป๋ากลับเนาะข่อยเอิ้นแฟนนา มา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 รับแล้วมารับแล้วลูกข่อยก็แล่นมาตาหูสั้นแทงแรงแทงแรง บอกข่อยว่าคือมาซ่าแท้มาซ่าตัวน้องกินข้าวซ่าเนาะ <laughs> น้องกินข้าวซ่าโซจะแล้วแล้วเนาะโซจะย่างไปรับเนาะ ติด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 แก้ม นะลูกข่อยกินเอากินเอาอยู่
Peppa heeft een
ติดแก้มเด็กหน่อยพี่น้องเอ้ย กินคำใหญ่หลาย เอากิน ให้หายอยากหายหิว ครูก็เลี้ยงเด็กน้อยจนว่าผู้แล้ว4 โมง 5 โมงจนพ่อแม่ผู้ใดในติดธุระหรือว่าเฮ็ดงานบ่มีเวลามารับลูกตามปกติที่ว่าเด็กน้อยเลิกเนาะอันครูก็ดูแลแต่ว่าก็คิดค่าในดูแลเพิ่มนะพี่น้องแต่ว่าข่อยก็ บ่ได้ไปซ่าดอกลูกข่อยคนนี้ถ้าแม่นว่ามึงกินข้าวเร็วๆ กินข้าวเร็วล้างมือไว้ข่อยก็ย่างไว้นะ ข้ามไฟแดงเลยพี่น้องเอ้ยสองตอนพุ่นนะ บางทีได้จังหวะไฟแดงอันว่าถึงได้ท่าก็ข้ามได้เลยนะ ถ้ามือใดอันที่ว่าข่อยไปแถมได้รอไฟแดงโดนๆน่ะล่ะข่อยไปสายไปหาลูก ข่อยต้องไปก่อนเวลาทุกเที่ย ฮะเก็บหายสิ้นนึงก็ถามหาเสียดาย <laughs> ลูกข่อยเสียดายกิ๊บ บ่นะกิ๊บมันตกอันไก่มันตกพี่น้องกิ๊บนี่คือไก่เด้อพี่น้องเอา ไก่ตกก็เสียดายลูกข่อยพี่น้อง <laughs> ย่านบ่อิ่ม <laughs> ผู้ใดว่าเบิ่งคลิปตอนนี้ก็สิขำเด้อพี่น้องไก่ตกสิ้นเดียวก็ย่านบ่อิ่ม ตกพื้นนะพื้นก็บ่ได้สกปรกดอกข่อยถูเฮียนซุมื้อ เอากินกิน <laughs> ข่อยอยากหัวลูกข่อย ไก่สิ้นน้อยๆตกก็ยังเสียดาย
Voor zijn ogen en mond.
มันก็มีหลายสิ้นอยู่ดอกในหม้อนะข่อยต้มมันเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวพี่น้องแล้วก็เอาเส้นมาลวกๆให้ลูก เอารีบกินเขา
Vindt een wortel.
เล่งลูกพี่น้องเอ้ย กินซาซาทำมึงโทรทัศน์พร้อม
De sneeuwpop kijkt heel vrolijk.
เด็กน้อยมันก็ต้องกินใจเย็นเนาะค่อยๆกินค่อยไปเนาะติกินได้ไว้หลายก็หยำบ่แหลกเนาะพี่น้อง แต่ข่อยก็ต้องบอกให้ลูกข่อยรีบกินคือเก่าล่ะ ให้ได้กินเสียนแห่งแต่เพิ่นโดดเด็กน้อย เอาแล้วแล้วเขาเถอะกินเถอะอันใน Simon เอ้ยเอานี่เส้น เส้นนี่จะกินหมดบ่ดูนี่พี่น้องเอ้ย เส้นใหญ่คักใหญ่แน่อูเด้ง คนจีนเพิ่นเฮ็ด ข่อยก็ไปร้านแข็งละเพิ่นก็รับมาขายกันละข่อยเบิ่งทรงบรอกโคลีลูกข่อยก็กินได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าลูกข่อยต้มเส้นกินแต่เส้นซื่อๆเด้บรอกโคลีแครอทอันผักหยังก็สร้างเอากินได้แล้วค่ะเถอะ อันไหนแครอทอันไหนหมดแล้วกินหมดแล้ว สิเอาไก่จังไดอีกไก่อันไหนเหลืออันไหนอีก 3-4 ชิ้นมั้ง คือหิวนอนอ่ะพุงทรงพี่น้องลูกข่อย ยิ้มเสร็จแล้วก็ตารอสแลก็ยังหิวนอนเอาสดน้ำเนี่ยสดน้ำเนี่ย เอา Simon
Ik kan ze nergens.
ใส่สดน้ำมึงบรอกโคลีน่ะ eten ดิบรอกโคลีน่ะ eten นี่คือว่ากินได้พี่น้องเอ้ยดูดเสร็จแล้วลูกข่อย
Papa's muts, das en wanten zijn nu van de sneeuwpop.
ดูดไปดูดมาในดีใส่ตาเด้ เส้นก็ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเส้นอันนี้มันนุ่มดีเด้พี่น้องเนี่ย ลูกข่อยใส่มือแล้วพี่น้อง ตาก็เลี้ยวเบิ่งแต่โทรทัศน์มือก็ซาวเอาเอานี่แม่นี่ซ้อนนี่แม่นี่แม่ เด็กน้อยบ่ค่อยถนัดปานใด กินเส้นตรงใส่มือปะนะ
Familie gaan een
คืออย่างคนเฮากินขนมเส้นกับต้มสุกหุ่งเนาะพี่น้องเนาะใส่ซ้อนก็บ่ค่อยถนัดเนาะ
Windkasteel.
ใส่มือนั่นละง่ายดี
Een kasteel op
เอาตามสบายเด็กหน่อยเนาะ คุณกินแล้วก็ฟ้อนเอาเอา
Een windkasteel klinkt
อะตึ๊ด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 เอาเด้ออะตึ๊ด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 อะตึ๊ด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  ยิ่งแย่เขาไปละลายมือน่ะอะตึ๊ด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 น่ะพี่น้องไปสีธัญญาได้ไปตึ๊ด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  ลูกข่อยมันจะอารมณ์ดีเพราะว่าย้อนหยังข่อยมักร้องมักเพลงร้องเพลงหั่นให้ลูกข่อยเต้นเด้ <laughs>
Als jij de kaart bent, verdwalen we altijd en word je knorrig.
เอาใส่ซ้อนนี่ก็ได้ดอกเนี่ยนะเอานี่คุณยัดเข้าไปพี่น้องลูกข่อยบ่สาใจใส่มือดีกว่า มันจึงค่อยยัดได้เต็มปาก กล้องข่อยอันนี้มันก็สิเป็นมัวๆจักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าอันหน้าต่างอันในแสงพระอาทิตย์มันสะท้อนเข้ามามันก็เลยเป็นแบบบ่สว่างบ่สาง
Ja, leuk! Ik zie wat jij niet ziet.
ตาข่อยก็เบิ่งเวลา กินข้าวไปแล้ว10 นาที
De anderen moeten raden wat het is.
เอาก้มหน้าก้มตาดูดตอบๆอีก
Jij niet ziet en de kleur is rood.
Rood. Mijn jurk, die is rood.
เห็นบ่พี่น้องบรอกโคลีบรอกโคลีนี่ต้มเปื่อยๆสักหน่อยหนึงเด็กน้อยมันสิยำได้ลูกข่อยก็แขวท่านเต็มปากดอก <laughs> ใกล้3 ขวบแขวก็ท่านจะเต็มปาก พุ่นน่ะกินบรอกโคลี
Ik zie wat jij niet ziet en de kleur is blauw.
ตาก็เบิ่งพุ่นแหละโทรทัศน์การ์ตูน การ์ตูนปะปะปิ๊เอียงของเขานั่นล่ะเว้าภาษาดัตช์ เด็กน้อยมันสิติดมันจะได้ในบางทีก็จำศัพท์อันหนังการ์ตูนมาเว้าได้พี่น้องเอ้ยลูกข่อย
Papa Big, weet je waar we nu zijn?
Ik weet
เป็นศัพท์ภาษาดัตช์
nu zijn. Hoewel, Deze weg nou niet echt.
แครอทนั่นลูกข่อยก็มัก ข่อยซื้อแครอทบางทีมาต้มห่อให้ลูกไปโรงเรียนก็มีเด้
Helemaal
แล้วแต่มื้อว่าลูกอยากได้
Jullie bij het windkasteel?
เอาไปกิน ลูกข่อยนี่ข่อยต้องถามก่อนเด้ว่ามื้อนี้อยากได้อีหยังอันห่อไปโรงเรียน
Opa en oma.
ถ้าแม่นว่าบ่ถามนี่ห่ออีหยังให้ไปกลับมาเหลือเด้พี่น้อง
We komen bij het windkasteel.
ต้องถามเด้
Duurt het een week.
Maar zoveel tijd
ว่าลูกข่อยสิเอาอีหยัง ร้านไอ้ลีโดอันไอ้ของประเทศเยอรมันก็อยู่ติดบ้านข่อยละย่าง3 นาทีก็ถึงร้านค้าแล้วพี่น้อง
Opa Big, we zijn een
อันข่อยบ้านข่อยติดร้านค้า
kasteel.
แต่ว่าร้านแขกอันนั้นลูกข่อยที่ว่าไปโรงเรียนน่ะอยู่ใกล้ๆหม่องโรงเรียนลูกข่อยเด้อพี่น้อง
Big leest
ย่างไกลอยู่ ข่อยเลิกเรียนมาถ้าข่อยจะแวะร้านแขก
Niet knorrig.
บางมื้อบางเว็นก็มีผักไทยนำข่อยก็ได้ผักไทยมากินกับอาหารซีฟู้ด มันก็แล้วแต่ว่าอันไหนบางมื้อ เผ็ดเตะคือเมื่อยล่ะ
แม่เก็บ
ลูกข่อยอยากได้ไก่อีกสักตอนพะนะพี่น้อง
Uit naar het windkasteel.
Dacht ik al.
สงสัยแซ่บกับไก่ข่อยสิไปตักไก่ให้ลูกข่อยจะข้าวก่อนเด้อข่อยก็ตักไก่มาให้ลูกข่อยแล้วสิ้นบักยังไงเลยบัดที่นี่ สิ้นไก่ต้มเปื่อยๆน่องไก่เนาะต้มเปื่อยๆนี่พี่น้อง เอานี่ อันต้มไก่อัน <laughs> เว้าผิดเว้าถึงพี่น้องเอ้ยข่อย เอานี่
George ook kijken.
กินข้าว
Door de verrekijker.
ตาสั้นทิงลิง ติดการ์ตูน แต่ว่าก็เบิ่งได้มื้อละ30 นาทีดอกเบิ่งหลายๆกว่านั้นก็ลูกข่อยก็เบิ่งก็เบื่อ เอาตักสิ้นไก่มาแล้วคือบ่กิน
Zwaait naar oma en
กินเส้นคือเก่า ลูกข่อยกินเส้นทุกมื้อทุกมื้อแล้วก็เส้นหมี่เส้นใหญ่เส้นน้อยเส้นโอ้ยมีทุกเส้นพี่น้องบ้านข่อยขาดเส้นบ่ได้เส้นสปงสปาเกตตีมีทุกเส้นเส้นใหญ่เส้นน้อยเส้นขอดเส้นหยิกเส้นหยังมีหมด
Kasteel. Zwaai eens naar
ขาดเส้นบ่ได้พี่น้อง <laughs> เด็กเส้นคัก นี่เด้นี่เด้ Simon Simon นี่เด้ตอนไก่ตอนไก่มันก็มีอันนี้ติดเนาะพี่น้องเอ้ยเอาออกให้ลูกก่อน
Mijn nichtje Chloe.
มีขนนะขนไก่ติด
George spelen in de tuin.
เอานี่ไก่ เห็นอะไรเส้นกินเส้น เดี๋ยวข่อยจะให้เบิ่งเด้อลูกข่อยอันกินในตอนไก่เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องค่อยเบิ่งค่อยเบิ่งนั่นลูกข่อยจะจับตอนไก่แล้วพี่น้องเด้อค่อยเบิ่งเด้อ
Groot, net als ik.
ไก่นี่ต้มเปื่อยๆว้ายเบิ่งเด้อลูกข่อยถึกใจครับ
Volgens mij speelt Chloe graag met jullie
เอาอันนั้นมันหมดแล้วเสียนอันนั้นอีกคนนะพี่น้อง ความเสียดายของเด็กหน่อย พี่แม่พี่แม่ นี่แม่ต้นไม้ที่แม่เอามาให้แล้วเฮ้ยเนาะเอาเห็นเห็นเห็นเพื่อนนะพี่น้องฮ้อนก็ฮ้อน <laughs> บ่มีการเป่าเลยพี่น้อง ลูกข่อยบ่มีการเป่า
Speel jij nog Dat is meer iets voor kleine kinderen.
กินไก่สองตอน
We doen dat
กินบ่แล้วๆก็ไปหับแฟนหน้ากลับมาลูกข่อยก็มากินจนว่าหมดคือเก่าละถ้วยอันนี้
We doen het voor George.
หลายๆปานนี้ละลูกข่อยกินหมดเด้พี่น้อง
Spelen we volgens
กินได้ก็บ่อ้วนดอกกินแล้วก็หุ่นจ่อยคือเก่าล่ะคือยังแม่ลำปอคือเก่า <laughs>
Peppa bent hem. Pak me dan als je
เอาฟ้าวกินเขา
Peppa is er. Nu moet zij achter Chloe en George aan.
แดดอันไหนสะท้อนเข้ามาในกระจกบ้านข่อยมันก็เป็นมัวๆสลัวๆจักหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
Je bent zo klein.
ท้องฟ้ามื้อนี้ก็แจ่มใสดีอยู่มีแดดสลิมสลัวไปแต่ว่าก็หนาวนิดๆเริ่มมันใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วล่ะบ้านข่อย
Hoef geen hulp.
หนังไก่ตัวนั้นกินโลด
Wat jij wil, Peppa. Kom maar op dan.
ยำแน่ยำแน่มีแต่กลืนกรอกกระแลกหลาย
Pak ons dan. Dit is maar een stopspel. Zullen we iets anders?
แฮนโลดแฮนโลด
Oké, ik weet een echt heel leuk spel voor grote kinderen.
แฮนเลยจับแฮนเลยนี่เอาแฮนเลย
Oh, leuk.
จับแฮนโลดมันยังค่อยง่ายดี
Koekoek. Wat is dat? Wie het is, roept Anna, Maria.
ลูกสาวอันคอยแฟนน่ะบ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายวิดีโอเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าย้อนหยังเลิกโรงเรียนมาปั๊บบางคนเขาถามหาเนาะถามหาแฟนน่ะบ่ค่อยลงคลิปวิดีโอปานใดแฟนน่ะโรงเรียนมากินข้าวเสร็จ4 โมงแลงเขานอนพี่น้องนอนประมาณ30 นาที ก็บ่ค่อยอยู่เพราะว่าย้อนหยังไปเล่นนำหมู่ ไปเล่นนำหมู่สวนสนุกอันที่ว่าข้างๆบ้านข่อย ก็บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายแฟนหน้าปานใดได้ถ่ายก็ได้ถ่ายแต่โตดื้อตัวนี้พี่น้องเอ้ย
Nu is Chloe.
ลูกข่อยคนนี้จะอันไหนเลิกเรียนก่อนแถมมีเวลากินข้าวก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอ
Peppa en George moeten
เพราะว่าน่ะเลิกไวกว่าพี่ เวลากินข้าวลูกข่อยก็คนนี้ก็ มีเวลากินหลายกว่าพี่แฟนหน้าบ่ค่อยมีอันเวลากินดอกพี่น้อง คาติห่วงหมู่คาแต่เล่น <laughs> กินข้าวบ่ทันพอข้าวก็มีแต่ไปเล่นข้างนอก นอกจากวันหยุดอีหลีอีหลีพู้นแหล้วจึงจะได้ถ่ายรวมคู่กันกับพี่กับน้อง
Zullen we nu iets anders doen?
เพิ่นแซ่บบ่
Alleen als het voor
แซ่บบ่
Ik weet het.
กินบ่ปากบ่เว้าสงสัยแซ่บแฮงเอาแฮนเลยพุ่นน่ะ
Heel volwassen.
กินคำใหญ่หิว
George, weet jij wat Peppa's lievelingsspel
โรงเรียนมาโอ้ยคือจังบ่ได้กินข้าวตั้งแต่3 ปีที่แล้ว
Toren springen.
หิวคักหิวแน่ลูกข่อยโรงเรียนมาจมโลดพี่น้องหิวข้าว ข่อยว่าข่อยสิห่อข้าวเหนียวไปโรงเรียนหั่นย้านแต่เด็กน้อยอันใดเขาว่าแม่นอีหยังหยัง อันย้านลูกข่อยอันแย่ง <laughs> ย้านเขาแย่งกินข้าวเหนียวลูกข่อย ข่อยเคยห่อข้าวเหนียวให้ลูกข่อยไปโรงเรียนอยู่ Simon อันจกกินตลอดบ่มีการเล่นกับเขาครูจนบอกว่า อันบ่ให้ห่อข้าวเหนียวไปพี่น้อง <laughs> ให้ห่อผลไม้เด็กน้อยบ้านเขาให้ห่อผลไม้หรือขนมปังเด้อข่อยเคยห่อข้าวเหนียวลูกข่อยไปกระติกนึงเลยกระติกน้อยๆน่ารักน่ารักนั่นล่ะ แต่ลูกข่อยมันติดข้าวเหนียวแล้วมันบ่ยอมไปเล่นนำเขามันจกข้าวเหนียวกินหมดมื้อหมดวัน
Ik denk dat volgens de
<laughs> ข่อยก็เลยแซวครูบอกว่าให้เอาข้าวเหนียวไปกินอยู่บ้านให้ห่อผลไม้ไปกินเวลาไหนพักเบรกเซาเบรกแล้วก็สิได้เล่นนำเขานะลูกข่อยคาแต่จกข้าวเหนียวพี่น้อง เออจกคักจกแน่อีหลีติดข้าวเหนียวก็ติดเส้นพร้อม คลิปนี้ก็ยาวตามมาตรฐานคือเก่าแหละพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยค่ะเด้อ ฝากติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้อยๆช่อง Simon NL channel ในเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย Simon บ๊ายบายพี่น้องเนี่ยบ๊ายบายอ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บเป็นไหมจุ๊บจุ๊บบ่หูจักดอกพี่น้องเอ้ยหิวน้ำแล้วลูกข่อยบ๊ายบายจ้า